มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะ ริ้นติดโปรแฟรน,นะคะขนร้านเด็นกกว่าร้อยร้านค้ากว่า1,000เมนูมาเสิร์ฟความอร่อยแบบจุกใจค่ะหุยตีแถึงยี่สิกรกฎาคามนี้ไปที่นี่เลยค่ะเซ็นเตอร์คอร์ดชั้น1สึ่งศนการค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะของอร่อยร้านดังเพียบวันนี้ค่ะจะเป็นคิวของร้านอร่อยร้านไหนตามมาเลยค่ะไปแล้วไปกันค่ะ นี่คือเส้นจันแม่ป้อมผัดเส้นจันอันนี้เป็นทรกเนเจอร์ของเขามากๆเลยร้านนี้นะคะบอกก่อนหรือว่าเป็นร้านขายเส้นจันเป็น,ปนแบบไทยใช้เส้นจันแท้เลยสูตรต้นตำรับจากจันทบุรีค่ะต้องบอกว่าความอร่อยของเนื้อเส้นจันเนี่ยนะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะจะบอกว่าอันนี้มีให้เลือกหลายราคาผัดไทยเส้นจันหกสิบาทยำปลาดุกูันนี้ค่ะร้อยบาทเมี่ยงปลาดุ อันนี้ร้อยหกสิบบาทของร้านนี้คือของอร่อยของรสปรดเลยไหมคะที่ร้านแม่ป้อมผัดเส้นจันนะครร้านนี้คุณท็อปข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มกีรัน<ม>เป็นรถมือดั้งเดิมมูนข้าวเหนียวได้อร่อยมากมของเขานี่ใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอย่างดีคุณกองสีข้าวเหนียวนะคะก็ทำมาจากสุนไผ่ค่ะอย่างสีเขียวนะคะก็ทำมาจากใบเตยคะ่ะคุณท็อปสีเรืองนะขมิ้นชันสีชมพูบีทรูทสีม่วงก็มันม่วงสีฟ้าก็อัญชันค่ะคือน้ํากะทิเขาเนี่ยจะหอมหวานมากนะคะแล้วก็มีโรยถั่วทองซึ่งต้องบอก อกว่าการโรยดูดทองเนี่เป็นสูตรโบราณกินเข้าไปแล้วรวมกันมันนัวแสนอร่อยเขาข้าวเหนียวปิ้งก็มีข้าวเหนียวกรอยข้าวเหนียวกรอยมีแค่อาหากินยากมากเลย<อ>ราคาถูกง่าจับต้องได้และมีโปรทุกร้านเลยค่ะมีหอมแม่หอมไหมร้านเด็ดร้านดังนะครกว่าร้อยร้านค่ะกว่า1,000เมนูมาเสิร์ฟค,ความอร่อยแบบจุใจค่ะวุ้ยสิบแถึง28กรกฎาคมนี้เซ็นเตอร์หอร์ดชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ของอร่อยร้านดังเพียบนี่ติโปรแบ